Doesn't mean that you just have to grin and bear it.
แม้การให้เด็กสาวสี่คนมาแต่งตัวและทำทรงผมเหมือนกันจะไม่ใช่เรื่องยาก แต่การต้องร้องเพลงและเต้นอย่างพร้อมเพรียง เพื่อให้ผู้ชมเชื่อว่ากำลังเล่นเป็นตัวละครตัวเดียวกัน ถือเป็นความท้าทายของครีโอเดเมทริโอ เคอรี่อินแกรม เอเลนอร์ วอทิงตันคอกซ์ และโซเฟียคิลลี่ นักแสดงเด็กหญิงสี่คนจาก Matilda the Musical
The Matilda.
ซึ่งการคว้ารางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมในวัยเพียง สิบถึงสิบสอง ปี ทำให้พวกเธอสร้างสถิติเป็นนักแสดงอายุน้อยที่สุดที่ประสบความสำเร็จบนเวที Olivier Theatre Awards
I'm going to mention earlier.
งานแจกรางวัลยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการละครเวทีในอังกฤษ
My best friends, the three Matildas themselves.
Matilda the Musical เป็นเรื่องราวของ Matilda วอร์มวูดเด็กสาวอัจฉริยะ แต่กลับถูกพ่อแม่ขัดขวางการแสดงความสามารถพิเศษนี่เป็นละครเพลงซึ่งดัดแปลงจากวรรณกรรมเยาวชนชื่อก้องของโรอัลดาวซึ่งได้รับชื่อเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม หลังจากเปิดการแสดงตั้งแต่ปีที่แล้ว และทำลายสถิติในการแจกรางวัลของ Olivier Theatre Awards ในรอบ สามสิบหก ปี ด้วยชัยชนะมากที่สุดถึง เจ็ด สาขา ทั้งรางวัลด้านการออกแบบ ทั้งเสียง ฉาก และท่าเต้น โดยเบอร์ตี้คาเวล ผู้แต่งหญิงเป็นมิสทรัชบู ครูใหญ่ใจร้ายของเรื่อง คว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม
Matilda!
และคู่หูนักเขียนบทอย่างเดนิสเคลลี่ และดาวตลกทิมมินชิน ก็คว้ารางวัลใหญ่อย่างละครเพลงยอดเยี่ยม
Uh, just got to text my mum. No.
Matthew Warchus.
โดยสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมซึ่งตกเป็นของแมทธิว วอชัชจาก Matilda the Musical ปีนี้ มีการมอบรางวัลในนิวยอร์ก ศูนย์กลางละครเวทีชั้นนำของฝั่งอเมริกัน ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นเวทีพิสูจน์ความสำเร็จของละครนำเข้าจากย่านเวสต์เอนด์ของอังกฤษเมื่อปัจจุบันหนึ่งในสี่ของละครบรอดเวย์คือผลงานดัดแปลงจากละครดังจากอังกฤษนั่นเอง รางวัลสำคัญของ Olivier Theatre Awards ปีนี้ยังรวมถึงการคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมร่วมกันของเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบตช์และจอห์นนี่ลีมิลเลอร์ สองนักแสดงจากแฟรงเกนสไตน์เวอร์ชั่นตีความใหม่ของผู้กำกับภาพยนตร์รางวัลออสการ์เดนนี่บอยส่วนรางวัลละครเวทียอดเยี่ยมตกเป็นของ Collaborators เรื่องราวของนักเขียนชวนหัวที่ต้องแต่งบทละครฉลองวันเกิด หกสิบ ปีให้กับโจเซฟ สตาลิน ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ของสหภาพโซเวียต